เอ๊ะ แล้วคุณยายคือใครเหรอครับ มาทำอะไรที่นี่
เมื่อตะกี้ยายทะเลาะกับลูก แล้วยายก็เลย หลงทาง
เดี๋ยวผมจะช่วยตามหาลูกคุณยายเองนะครับ เดี๋ยวคุณยายนั่งรอผมอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ
หยุดเดี๋ยวนี้นะป้า จะทำอะไรอ่ะ นี่มาร้านอาหารนะป้า ไม่ใช่ข้างถนน ฉันไม่ต้อนรับขอทานแบบป้านะ ถ้าลูกค้าคนอื่นมาเห็นจะทำยังไงเนี่ย ใครจะกล้าเข้าร้านฉัน
ป้าหิวน้ำ ขอป้ากินน้ำหน่อย
หิวน้ำก็ไปกินที่อื่นสิไม่ใช่ที่นี่ นี่มันน้ำของลูกค้าร้านฉัน ป้ามีสิทธิ์อะไรมาหยิบ
แต่น้ำมันเหลือนะ
น้ำมันเหลือ เหลือก็ของซื้อของขายป้า คนอื่นเขาจ่ายตังค์นะกว่าจะได้กินน่ะ ไม่ใช่มาหยิบกินฟรีๆ ถ้าอยากกินก็จ่ายตังค์มาสิ มีไหมเงินอะ เงินก็ไม่มี ฉันเทให้หมากินยังดีกว่าให้ป้ากินอีก เทให้หมากินหมามันยังรู้บุญคุณ ยังเฝ้าบ้านเป็นการตอบแทน แต่ถ้าฉันให้ป้ากินอ่ะ ป้าตอบแทนอะไรฉันได้บ้าง ไปไปยืนเกะกะหน้าร้านฉันอยู่ได้ เดี๋ยวคนอื่นก็ไม่กล้าเข้าร้านกันพอดีอ่ะ โอ๊ยไปได้แล้ว ไป อุ้ย เสียอารมณ์จริงๆเลย ลูกหลานไม่มีดูแลเรื่องไงถึงมายืนเกะกะคนอื่นก็แบบเนี้ย แต่เช้าเลยเว้ย อุ้ย
คุณยายครับ น้ำเย็นๆไหมครับ
ขอบใจจ้ะหนู หนูชื่ออะไร มาทำอะไรแถวนี้ บ้านหนูอยู่ไหน
หนูชื่อภูดิตครับ หนูช่วยพ่อขายพวงมาลัยอยู่แถวแถวนี้ บ้านหนูอยู่ท้ายซอยฮะ เอ๊ะ แล้วคุณยายคือใครเหรอครับ มาทำอะไรที่นี่
เมื่อตะกี้ยายทะเลาะกับลูก แล้วยายก็เลย หลงทาง ยายเลยหนีออกจากบ้าน เมื่อเช้ายายหิวข้าว เมื่อวานยายก็เลยไปขอน้ำเขากิน แต่เขาไม่ให้ยาย
เออ แล้วยายอยู่ที่นี่มากี่วันแล้วล่ะครับ
2 วันหรือ3นะไม่ใช่ ลูกสาวยายอ่ะ เอายายมาทิ้งไว้ที่นี่ แล้วยายก็เลยหนีออกจากบ้าน หนีออกจากบ้าน2 หรือ 3 วัน 2 หรือ 3 วันแล้วอ่ะ จำไม่ได้ ยายจำไม่ได้แล้ว
คุณยายครับ
ยายจำไม่ได้
คุณยายครับหยุดร้องก่อนครับ คุณยายครับหยุดร้องก่อน
ยายจำไม่ได้ ยายจำไม่ได้
งั้นเดี๋ยวผมร้องเพลงแล้วก็ให้คุณยายตบมือไปด้วยนะครับ ลำระบำชาวเกาะไพเราะสนับจับใจ สายน้ำหลั่งไหลสายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น ลำระบำชาวเกาะไพเราะสนัดจับใจ สายน้ำหลังไหลสายน้ำหลังไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น
ดีดีดีชอบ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 
เย้คุณยายอารมณ์ดีแล้ว คุณยายชอบเพลงนี้เหรอครับ
ใช่ใช่ยายชอบเพลงนี้เมื่อก่อนลูกสาวยายเด็กๆอ่ะ ยายร้องเพลงนี้ลูกสาวยายฟังเวลาลูกสาวยายงอแง ลูกสาวยายก็จะเงียบลูกสาวยายชอบ ยายไม่เคยลืมเพลงนี้เลย ยายคิดถึงลูกสาว
คุณยายครับหยุดร้องก่อนนะครับ เดี๋ยวลูกสาวคุณยายก็มารับ
ใช่ยายต้องตามหาลูกสาวยายต้องตามหาลูกสาวยายลูกสาวยายอยู่ไหนอะ เห็นลูกสาวยายไหม
คุณยายมีลูกไหมครับ
ลูกเหรอลูก มีไหม มีไหม ได้ไหมนี่ใช่ไหมอะ ได้ไหม ลูกสาวยายนี่ลูกสาวยาย
เดี๋ยวผมจะช่วยตามหาลูกสาวยายให้เองนะครับ ผมขายพวงมาลัยอยู่แถวๆนี้ ผมรู้จักที่นี่ดี
หายายหน่อยนะหายายหน่อยนะ
ครับ เดี๋ยวผมให้คุณยายนั่งรออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ให้คุณยายกินน้ำเย็นๆรอผมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมช่วยตามหาลูกสาวยายให้เอง
แล้วหนูอ่ะเอาเงินที่ขายพวงมาลัยมาซื้อน้ำให้ยายกินอ่ะหนูไม่ขาดทุนเหรอ
พ่อผมเคยบอกว่า ขาดทุนไม่สำคัญเท่ากับน้ำใจหรอกครับพ่อผมให้ช่วยคนที่เขาลำบาก เดี๋ยวผมจะช่วยตามหาลูกคุณยายเองนะครับ เดี๋ยวคุณยายนั่งรอผมอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ นะครับเคยเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมครับ
ไม่เลยครับ
ป้าครับเคยเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมครับ
ไม่เคยเห็นนะลูก แล้วหนูมาทำอะไรแถวนี้อ่ะ
หนูกำลังตามหาผู้หญิงคนนี้ครับ
ป้าไม่เคยเห็นนะลูกนะ
ครับ อ้าวคุณยายหายไปแล้วนี่ <sighs> งั้นขายพวงมาลัยต่อดีกว่า พวงมาลัยไหมครับพวงมาลัย
ภูดิตลูก
พวงมาลัยไหมครับอ้าวพ่อ เลิกงานแล้วเหรอครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับคนเก่ง นี่ลูกมาขายพวงมาลัยรอพ่อกลับบ้านอีกแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
พ่อบอกแล้วไงว่ารอพ่อกลับมาก่อนแล้วเราออกมาขายพร้อมกัน ว่าแต่วันนี้หนูขายได้เยอะไหมครับ
<laughs> คือว่า ขายไม่ค่อยได้อะครับ
เอ้าทำไมล่ะครับ
คือว่าวันนี้ผมเจอคุณยายที่หลงทางมานั่งตรงนี้ และเขาก็กำลังตามหาลูกสาวและเขาก็ให้รูปผมมา
อืม
ผมก็เลยไปช่วยคุณยายตามหาลูกสาวครับ
อืม
แต่ว่าคุณพ่อครับ
อืม
ผมซื้อน้ำให้คุณยายไป ใช้เงินค่าขายพวงมาลัยไป ผมขอโทษนะครับ
จะขอโทษทำไมล่ะครับ หนูเป็นคนดีมีน้ำใจเนี่ยก็ดีแล้วนะครับ แค่น้ำขวดเดียว แลกกับความสดชื่นแล้วก็รอยยิ้มของคุณยายเนี่ย ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ แล้วภูดิตจำไว้เลยนะครับคราวหลังเนี่ยถ้าลูกเจอคนที่กำลังลำบากเนี่ย ก็อย่าลังเลที่จะช่วยเหลือนะครับ เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
มาก่อนหน่อยคนเก่งของพ่อ ภูดิตครับ พรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันหยุดของพ่องั้นเดี๋ยวเราออกมาขายพวงมาลัยพร้อมกันนะดีไหม
เย้จะได้ขายพวงมาลัยกับคุณพ่อแล้ว เดี๋ยวผมจะขายให้ได้เยอะๆเลย
เก่งมากเออภูดิตครับงั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านี่ดูสิพ่อซื้อของอร่อยมาด้วย
ครับ ว้าวน่ากินจังเลยครับ
น่ากินไหมไป
น่ากินมากครับ
กลับบ้านกัน
เดี๋ยวผมช่วยถือของนะครับ
ครับ ไปลูกกลับบ้านกันนะ
ครับ
กินข้าวกัน
พวงมาลัยไหมครับพวงมาลัยครับ พวงมาลัยไหมครับ สวัสดีครับคุณน้า รับพวงมาลัยกี่พวงดีครับ
เหมาหมดเลยจ้ะ
พ่อ
เหมาหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะเหมาหมดเลย
งั้นเดี๋ยวผมใส่ถุงให้เลยนะครับ
หนูจ๊ะ หนูชื่อผู้ดิตใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อวานหนูเป็นคนซื้อน้ำให้กับคุณยายใช่ไหม
ใช่ครับ อ้าวคุณน้านี่ คุณน้าคือลูกสาวของคุณยายใช่ไหม
ใช่จ้ะ
คุณนั่นเอง คนที่อยู่ในรูป งั้น คุณมาถึงที่นี่แล้ว ดื่มน้ำเย็นๆก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ มีธุระอะไรหรือเปล่าครับถึงได้มาถึงที่นี่
คือฉันอยากจะมาขอบใจผู้ดิตอะค่ะที่ช่วยเหลือแม่ฉันไว้ ขอบใจนะจ๊ะผู้ดิตที่ช่วยเหลือคุณยายไว้
ไม่เป็นไรหรอกครับ
แล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงล่ะครับทำไมคุณแม่คุณถึงได้มาเดินหลงอยู่แถวนี้ครับ
คุณแม่ท่านความจำไม่ค่อยดีนะคะ จำเรื่องราวได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่สิ่งที่ท่านจะจำได้นะคะก็คือความสุขค่ะถ้าเรื่องไหนที่มีความสุขท่านจะจำได้ดีเลยล่ะค่ะอย่างเช่นเรื่องของฉันตอนเด็กๆอะค่ะ ปกติแล้วคุณแม่ท่านไม่ค่อยได้ออกไปไหนอะค่ะแต่เมื่อวานนะคะวันเกิดท่านฉันก็เลยพาคุณแม่ท่านอะมาทำบุญไหว้พระแต่วัดอยู่แถวนี้เองนะคะแต่เผลอแป๊บเดียวหันมาอีกทีคุณแม่ท่านก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะค่ะฉันนี่หาให้ควักเลยนะคะหาทั้งวันแต่ก็มาเจอคุณแม่ท่านอยู่ตรงนี้แหละค่ะพร้อมกับน้ำดื่มอีกหนึ่งขวด
ผมดีใจด้วยนะครับที่ได้เจอสักที ว่าแต่ตอนนี้คุณแม่คุณเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตั้งแต่กลับถึงบ้านนะคะคุณแม่ท่านดูมีความสุขมากเลยนะคะร้องเพลงระบำชาวเกาะทั้งวันเลยล่ะค่ะแถมยังพูดถึงผู้ดิตอีกนะครับ
แล้วนี่ คุณรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าพวกผมอยู่แถวนี้
พอดีคุณแม่ท่านบอกค่ะว่าเจอน้องผู้ดิตขายพวงมาลัยอยู่แถวนี้ค่ะดิฉันก็เลยตามหาค่ะ น้าดีใจมากเลยนะที่เจอผู้ดิตอยู่ตรงนี้อ่ะ ขอบใจหนูอีกครั้งนะลูก
ครับ
จะว่าไปก็ไม่น่าแปลกเลยนะคะ ที่ผู้ดิตเป็นคนมีน้ำใจ ก็เพราะมีต้นแบบเหมือนคุณพ่อนี่เอง
แล้วคุณยายเป็นไงบ้างครับ อ้าว คุณยาย
ภูดิต
พ่อครับ นี่ไงคุณยายที่ผมเจอเมื่อวาน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ภูดิตยายดีใจจังเลยที่ได้เจอหนูอีก ยายคิดถึงหนูมากรู้ไหมมาแม่ยายกอดที ภูดิตเมื่อวานยายมีความสุขมากเลยเพราะหนูเป็นเด็กดี มีน้ำใจถึงยายจะเจอหนูแค่ครั้งเดียว ยายก็รักหนูเหมือนลูกเหมือนหลานแท้ๆเลยมาให้ยายกอดอีกที
ดูสิคะ คุณแม่ท่านดูมีความสุขมากเลย คุณแม่ท่านพูดถึงเรื่องของน้องไม่หยุดเลยนะคะ แถมยังกำชับแนนอีกว่าต้องหาน้องให้เจอค่ะ อ้อ อันนี้เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับ น้ำใจของผู้ดิตที่มีให้กับแม่ค่ะ
โห เงินเยอะขนาดนี้ ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ
อ้าวทำไมล่ะคะ
เพราะว่าสิ่งที่ภูดิตทำแล้วก็สิ่งต่างๆที่ผมสอนลูกเนี่ย ไม่ได้เพื่อสิ่งตอบแทนเหล่านี้หรอกครับ ยังไงก็ รับขึ้นไปเถอะนะครับ ถึงบ้านเราจะไม่ได้รวยมากบ้านเช่าข้าวซื้อ ตัวผมเองเนี่ยก็รับจ้างก่อสร้างทั่วไป วันว่างๆผมก็มาขายพวงมาลัยกับลูก แต่ว่าก็มีรายได้พออยู่พอกินนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับผมแค่อยากให้ลูกผมเป็นคนดีมีน้ำใจช่วยเหลือคนที่ลำบาก ผมขอบคุณมากนะครับสำหรับเงินก้อนนี้แต่ว่าผมรับไว้ไม่ได้จริงๆครับ
ถ้างั้นเอาอย่างนี้ไหมคะ คุณพ่อมาทำงานโรงงานแนนค่ะ พอดีว่าโรงงานของแนนรับสมัครพนักงานอยู่อะค่ะ พอดีมีตำแหน่งว่างอยู่ อีกอย่างคุณพ่อจะได้มีรายได้ประจำ แถมที่โรงงานของแนนมีบ้านพักให้ฟรีด้วยนะคะ ไม่ต้องจ่ายค่าเช่านะคะ คุณพ่อจะได้มีเงินเหลือเพิ่มขึ้นค่ะ อีกอย่างคุณพ่อจะได้มีเวลาให้กับภูดิตไงคะ น้องภูดิตเองจะได้ไม่ต้องไปขายพวงมาลัยแล้วอะค่ะ น้องจะได้มีเวลาเรียนมากขึ้นด้วย และสำหรับเงินก้อนนี้แนนจะขอเปิดบัญชีไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับน้องภูดิตนะคะ แบบนี้ก็จะมีทั้งผลดีทั้งกับคุณพ่อ แล้วก็กับน้องภูดิตนะคะ
แต่
คุณพ่อเห็นไหมคะ ว่าคุณแม่ท่านรู้สึกรักน้องจริงๆนะคะ ส่วนน้องภูดิตเองก็ดูมีความสุขมากที่ได้อยู่กับคุณแม่ เพราะฉะนั้นคุณพ่อห้ามปฏิเสธนะคะ
ผู้ดี ว่ายังไงล่ะครับ
คุณพ่อครับ ผมสนุกมากเลยที่ได้เล่นกับคุณยายอีก แถมคุณยายชอบเพลงระบำชาวเกาะด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเต้นให้ดู ลำระบำชาวเกาะไพเราะสนั่นจับใจ สายน้ำลังไหล สายน้ำลังไหลกระโดดผาดทรายดังคืนคืนกระโดดผาดทรายดังคืนคืน
ตกลงครับ
คุณพ่อครับเรามาเต้นด้วยกันเถอะครับ ลำระบำชาวเกาะไพเราะสนั่นจับใจ สายน้ำลังไหล สายน้ำหลังไหลกระทบหาดทรายดังขึ้นขึ้นกระทบหาดทรายดังขึ้นขึ้น